ปลาเพียบเลยคน
โอ้
เยอะเลยนะครับ
เยอะ เยอะ เยอะ
กระดอกกระนุบนับนุบนับเลยนะครับผมนี้
ติดกันหมดเลย
ทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปหว่านแหกันนะครับไป
อุ้ย
ปลาเพียบเลยคน
โอ้
เยอะเลยนะครับ
เยอะ เยอะ เยอะ
กระดอกกระนุบนับนุบนับเลยนะครับผมนี้
ติดกันหมดเลย
เพียบเพียบ
โอ้โอ้เดี๋ยวเราปล่อยให้แช่ก่อน สาวๆเลย โอ้โหครับทุกคน นี่
โอ้โห
โอ้โหทุกคน
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนเนาะไป
โอ้โห
จากข้างบนเลยนะครับ เป็นปึกเลยนะ โอ้โห ขาวแห่เลยนะครับ เดี๋ยวเราตลาดข้างบนลงก่อนเพียบเลยเนี่ย ได้เลยเนี่ยพี่ถ้ามีแห่นะจวบได้เลยนะ โดดกันเป็นข่าวกลู่เลยอะ
น้ำมันน้อยด้วย
ครับแม่น้ำไม่ลึกข้ามมาเลยเนี่ย เอาถุงนั้นมาใส่ เอาไปทำประเทศ
วันนั้นเห็นล่อไอ้นั่นปลาซิวแม่น้ำไง
ครับ รอไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วตอนน้ำลงๆนะ โอ้โห มันปึกเลยนะ วิ่งตลอดนี้
ไปดูคือสะบัดใส่หน้า
สายให้รถให้เห็นรถเห็น
ไม่ต้องไปส่องรถเขานะ ส่องให้รู้ว่ามีคนอยู่ ระวังรถหลังด้วยมีมอเตอร์ไซค์มา <laughs> ไหนไหนส่องให้ใคร
ส่องให้คนเห็นเลย
ไกลเลยสินะ
ผมครับเดี๋ยวรับปลดปลากันเลยเนาะ โหได้เยอะเลยนะครับผมนี่ พอเลยนะ บายเลย เป็นปลาตะเพียนทางนั้นเลยนะครับ
บวกปลากระมัง
ตะเพียนบวกกระมังตัวกำลังไปเห็ดเลย
เลือดอาบ
มาป่ะ เริ่มมาแล้วยิง
มืดซะหน่อยผมนี่ ปูเราก็ได้
นะ
นี่
ปูน้อย เข้าไปให้ติดเหเหมือนเดิม
ฮะ ปู
ไง มันเข้าไปในเหอีกแล้วนะ
ปล่อยมัน โอ้โห ได้ วางลงน้ำไปเลย
ติด ไหนไหนใจเย็น
ตาย
คว้างไปลงน้ำ
ไม่เดี๋ยวมันก็เดินลงไปนอกจาก
อุ๊ย
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะแสงมันจะแบบ
ปลาเรืองแสง
แสบ มันจะแสบเนี่ย
กลายเป็นปลาเรืองแสง
ลองมาดูดิ เห็นปะปลาเรืองแสง
นะครับ
รู้ว่า พอดีได้ปลาใหญ่
หมดยัง
เหลือข้างบนตัวหนึ่ง
อ้อมบนตัว สลัดลงก่อน โอ้เราไม่คิดเลยนะว่าจะมีปลาเนาะท่อนี้ทุกทีเราไม่ค่อยได้เลยเนาะ โอ้ท่อนี้หว่านไปแบบเต็มเลยนะ
น่าจะไม่มีใครมากวนอ่ะ
น่าจะไม่มีคนแต่ก็มีรอยคนทอดอยู่นะเราก็เห็นเขาก็คงอาจจะได้ไปแล้วละครับ
แต่ว่าอาจจะ
เขาอาจจะได้ไปแล้วครับ
ทอดนานแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย